ทักทายเพื่อนก่อนนอนนะคะวันนี้ ได้ยำหมูยอเพื่อนๆมายั่วๆด้วยกันนะจ๊ะ ยำหมูยอเรื่อยๆ ใครได้อะไรกิน ส่งกันบ้านหน่อยเร็ว อืม อือหือ ยั่วๆเพื่อนๆก่อนนอน อืม ไลฟ์สดไม่มีคนดูจริงนะ คลิปยาวก็เหมือนไลฟ์สดนั่นแหละ อือหือ ยั่วๆอยากหายไข้ อืม วันเนี้ย เพื่อนดันมูมาให้เนาะ สองร้อยกว่าคนอีกแล้ว อื้อหือ หวานหวาน ยำหมูยอยั่วๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนนะคะ อืม อืม ทำคลิปสไตล์เราค่ะ <coughs> ต้นฉบับ ค่ะ อ้ำ สดๆเดียวๆไม่มีสคริปต์ ต้นๆอ่ะ อืม ครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมคลิปให้ บ๊ายบาย บ๊ายบายขอบคุณทุกการติดตามนะคะวันนี้เปิดค่าการมองเห็นชัดเจนมาก เพื่อนๆก็ มากดไลค์กดติดตามเยอะมากขอบคุณนะคะ